สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมจ๊อบ MARTINPHU ครับสำหรับวันนี้นะครับก็ตรงกับวันที่ สิบห้า มิถุนายนนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นวันเกิดของผมนั่นเองนะครับแต่ว่าคลิปนี้เนี่ยผมได้มีการอัดคลิปเอาไว้ล่วงหน้านะครับแล้วก็อยากจะทำ คิว แอนด์ เอ นะครับ Question and Answer เป็นการถามตอบจากเพื่อนๆที่ติดตามมาในช่องนะครับแล้วก็จะเลือกมาทั้งหมด สิบห้า คำถามนะครับมาตอบคำถาม คิว แอนด์ เอ กันนะครับวันนี้ก็เลือกคำถามมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ร่วมสนุกนะครับคำถามไหนที่เพื่อนๆส่งมาแล้วผมอาจจะไม่ได้ตอบในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเก็บเอาไว้นะครับมีโอกาสเดี๋ยวผมจะมาตอบเพิ่มเติมนะครับ คำถามแรกนะครับของคุณ Orthodox นะครับคุณ Orthodox ถามมาว่าบทเรียนที่สำคัญที่สุดที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตคืออะไรนะครับ พอมาถามถึงบทเรียนพอพอได้ยินคำว่าบทเรียนเนี่ยมันก็เลยมีความรู้สึกว่ามันเหมือนกับบทเรียนที่ผิดพลาดหรือว่าบทเรียนที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตที่ทำให้ประสบความสำเร็จเนี่ยจริงๆแล้วถ้าให้ผมเลือกมาข้อเดียวนะผมจะบอกว่าอย่ากลัวการเริ่มต้นใหม่ นะครับเพราะว่าทุกครั้งเวลาที่เราผิดพลาดหรือว่าเราล้มเหลวเนี่ยถ้าเรากลัวเนี่ยครับเราจะเราจะลุกช้าเราจะไม่เก่งเราจะไม่แกร่ง ถ้าเราอยากเก่งอยากแกร่งเนี่ยเราผิดเราต้องยอมรับผิดหาวิธีการแก้เรียนรู้จากบทเรียนที่ผ่านมาเพื่อที่จะทำให้ปัจจุบันและอนาคตของเราเนี่ยมันดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คืออย่ากลัวการเริ่มต้นใหม่นะครับแล้วถ้าให้แนะนำสาม สามหัวใจสำคัญของการทำงานของ MARTINPHU นะครับคือหนึ่งเพื่อนๆต้องเพียรให้ถูกทาง ความเพียรเป็นสิ่งสำคัญแต่ต้องให้ถูกทางนะครับสองคือ <coughs> อดทนให้ถูกที่ต้องฝึกความอดทนครับก่อนจะตัดสินใจก่อนจะทำอะไรเนี่ยให้เราได้ฝึกความอดทนไปก่อนอย่าทำทุกอย่างเพียงแค่เพราะอารมณ์หรือว่าตามใจเราเพียงอย่างเดียวนะครับความอดทนเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ย แกร่งมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือรักแล้วก็ศรัทธาในสิ่งที่เราทำนะครับถ้าเรารักในสิ่งไหนเราศรัทธาในสิ่งไหนเราทุ่มเทในสิ่งนั้นเนี่ยแน่นอนว่าเราจะมีความสุขแล้วก็ทำกับสิ่งนั้นเนี่ยได้นานนะครับแล้วก็ อย่ากลัวที่จะเริ่มต้นใหม่นะครับชีวิตผมเนี่ยผิดพลาดมาเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับมีความล้มเหลวเต็มไปหมดครับให้เล่านี้เล่าได้ยาวมากครับกว่าความสำเร็จอีกเพียงแต่ว่า คนเห็นแค่ใน part ที่สำเร็จนะครับแล้วก็ถ้าประเมินตัวเองผมยังไม่ได้คิดว่าตัวเองเป็นคนที่ประสบความสำเร็จอะไรในชีวิตมากมายขนาดนั้นนะครับยังมีเส้นทางที่ต้องเดินต่อไปอีกไกลมากนะครับ ข้อที่สองครับจากคุณลาภาวัฒน์นะครับถามว่าวันเกิดปีนี้จะซื้ออะไรให้เป็นของขวัญวันเกิดกับตัวเองอืม ของขวัญวันเกิดในปีนี้นะครับด้วยความที่ช่วงนี้มันยังอยู่ในสถานการณ์โควิดนะครับก็ไม่มีความรู้สึกว่าอยากจะซื้ออะไรเป็นพิเศษเลยแต่ในปีนี้นะครับถ้าจะให้ซื้ออะไรเพิ่มเติมก็คงเป็นชุดออกกำลังกายนะครับหรือว่าเป็นอุปกรณ์ออกกำลังกายนะครับอาจจะสั่งซื้อจาก Under Armour หรือ <coughs> เป็นข้าวของที่ช่วยเรื่องของการออกกำลังกายมากกว่านะครับเพราะว่าปีนี้เนี่ยอยากจะกลับมาโฟกัสที่การเล่นกล้ามของตัวเองมากขึ้นนะครับอยากจะลดเรื่องการช้อปปิ้งแบรนด์เนมอยากจะลดเรื่อง อะไรแฟชั่น luxury ลงนะครับ เราก็อยากจะไปโฟกัสในเรื่องของการออกกำลังกายของตัวเองมากขึ้น ง่ายๆก็คืออยากจะมีหุ่นที่ล่ำนะครับ ข้อที่สามนะครับ คุณ พี พี Banana สิบสาม นะครับ ทำยังไงให้เป็นคนมีระเบียบเรียบร้อยและมีวินัยได้ขนาดนี้นะครับ ก็จริงๆผมก็ไม่ได้เป็นคนที่เรียบร้อยอะไรขนาดนั้นนะครับ ถ้าถามว่าจะทำยังไงให้เป็นคนที่มีระเบียบ ก็ต้องบอกก่อนว่าความมีระเบียบเนี่ยมันทำให้ชีวิตของผมเนี่ยง่ายขึ้นนะครับ พอเราเห็นข้อดีว่าทุกอย่างพอมันเป็นระเบียบเรียบร้อยเนี่ย ทำให้เรามีเวลาเหลือขึ้น เราก็อยากจะทำทุกอย่างให้มีระเบียบนะครับ ความเรียบร้อยเนี่ยผมมองว่ามันเป็นเรื่องของ detail ถ้าเราอินกับเรื่องราวของ Luxury นะครับ Luxury มันก็คือ detail มันคือชั้นเลิศ เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่เราทำให้มันเป็นระเบียบแล้วก็เรียบร้อย ผมว่ามันก็เป็นการฝึกให้เราเป็นคนที่มองเห็น detail ต่างๆ ที่คนอื่นเนี่ยมองไม่เห็นนะครับ แล้วก็ความมีวินัยนะครับ ความมีวินัยเนี่ยอาจจะเริ่มต้นจากการเป็นนักกีฬานะครับ ผมจบ sport science เป็นนักกีฬา ก็ <coughs> ชินกับการฝึกซ้อมในระบบกีฬานะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าความมีวินัยเนี่ยมันคือโปรแกรม ที่จะทำให้เราเนี่ยไปสู่ความสำเร็จ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเพื่อนๆเนี่ยมีเป้าหมายอะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหมครับ เช่นเป้าหมายในการเก็บเงิน เราอยากเก็บเงินได้สัก หนึ่งหมื่น บาท เราก็ต้องมาสร้างโปรแกรมของเราว่าเราจะทำโปรแกรมชีวิตของเรายังไง ให้เราสามารถเก็บเงินได้ใน หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยในระยะเวลาที่เรา วางไว้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราวางโปรแกรมไว้เราก็แค่ทำตามโปรแกรม เพราะฉะนั้นการทำตามโปรแกรมก็ต้องมีวินัยในการทำนะครับ แล้วก็แน่นอนว่าจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นพอเราเห็นข้อดีของความมีระเบียบเรียบร้อยแล้วก็วินัยอ่ะจะรู้ว่าตรงนี้มันเป็นพื้นฐานที่จะทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จได้อย่างยั่งยืนนะครับ เพราะฉะนั้นก็ก็ต้องฝึกครับ ก็เลยเป็นสิ่งที่พยายามทำนะครับ ทุกวันนี้ก็ยังฝึกอยู่นะครับ ข้อที่สี่ครับ ถ้าเราไม่ต้องการของขวัญวันเกิด และเราไม่ได้ให้ของขวัญใครในวันเกิด สิ่งที่จะทำให้เขารู้สึกเป็นคนสำคัญนะครับ จากคุณมิสเตอร์จันเจ้านะครับ คือถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่ได้ให้ของขวัญวันเกิด หรือว่ามีการ์ดอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าการเขียนข้อความสัก paragraph หนึ่ง แต่เป็นข้อความที่เขียนมาจากใจในการที่จะอวยพรวันเกิดให้เขา มีการระลึกถึงเรื่องราวอะไรบางอย่างที่เขาอาจจะลืมไปแล้ว พวกนี้นะครับ มันก็เป็นการส่งความรู้สึกแห่งความพิเศษ หรืออาจจะเป็นรูปถ่ายนะครับ ที่เคยถ่ายด้วยกันรูปถ่ายในอดีต หรือว่าอาจจะทำเป็นวิดีโอคลิป แล้วก็ใส่เพลง หรือว่าใส่ข้อความต่างๆเนี่ย ผมว่าในยุคนี้เนี่ยน่าจะตอบโจทย์มากๆนะครับ ถ้าถามผมว่าผมต้องการการ์ดอวยพรวันเกิดอะไรไหม ต้องการดอกไม้อะไรไหมจริงๆ ทุกวันนี้เนี่ยไม่ได้ต้องการอะไรแบบนั้นเลยครับ ถ้าเป็นแค่ just คำอวยพรที่มาจากใจเนี่ยผมว่าก็เพียงพอแล้วนะครับสำหรับตัวผมนะ เพราะฉะนั้นถ้าผมจะอยากจะทำอะไรให้ใครก็คืออาจจะเขียนข้อความอวยพรวันเกิดไปให้อย่างจริงใจนะครับ ข้อที่สี่นะครับคุณปารีสถามว่าชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัยของพี่จ๊อบอ่า ตอนสมัยผมเรียนมหาวิทยาลัยนะครับ มันเป็นช่วงที่ผมเนี่ยทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยนะครับ เป็นช่วงที่หนักมากๆนะครับ แล้วก็ตอนเรียนจบเนี่ยได้เกรดเฉลี่ยมาประมาณ สามจุดห้า กว่า คุณแม่เนี่ยก็เซอร์ไพรส์มาก บอกว่าเห็นลูกเนี่ยทำแต่งานทำแต่กิจกรรมเนี่ยไม่คิดว่าจะได้เกรดเฉลี่ยมาประมาณนี้นะครับ ก็ตอนเรียนเนี่ยผมก็ทุ่มเทนะ แล้วก็ตั้งใจเท่าที่จะทำได้นะครับ แล้วก็ร่วมกิจกรรมทุกอย่างที่มหาวิทยาลัยมี ไม่ว่าจะเป็นบ้านรับน้อง สมัยผมเข้าบ้านรับน้องเนี่ยผมจะอยู่บ้านชื่อว่าบ้านหล่อนะครับ ปัจจุบันเนี่ยเขาเปลี่ยนเป็นบ้านเฟี้ยว ไม่รู้ว่าใครในช่องเนี่ยจะอยู่บ้านรับน้องบ้านหล่อบ้างนะครับ ที่จุฬานะครับ ก็ทำทุกอย่างในแบบที่เด็กมหาวิทยาลัยเนี่ยจะต้องทำ เช่น <coughs> เข้าห้องเชียร์ รับน้องนะครับ ไปรับน้องต่างจังหวัด ไปออกค่ายอาสานะครับ กีฬาเฟรชชี่ ขึ้นสแตน แล้วก็แปลอักษรในงานฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์นะครับ ก็คืออะไรที่เขาให้ผมทำอ่ะผมก็ทำหมดณตอนนั้น คือเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในชีวิตมหาวิทยาลัยเนี่ยมาอย่างเต็มที่เลยนะครับ แล้วก็ เรียกว่าตั้งใจเรียนนะครับ แล้วก็ทำงาน คือเต็มที่ที่สุดนะกับชีวิตช่วงนั้น แล้วก็เป็นชีวิตที่ค่อนข้างที่จะรู้สึกว่าเหนื่อยมากนะครับ สิ่งที่มหาวิทยาลัยให้มากๆนะครับ คือประสบการณ์การใช้ชีวิตสำหรับผมนะ อันดับหนึ่งนะ อันดับสองเนี่ยเป็นเรื่องของ connection นะครับ แล้วก็อันดับที่สามก็คือเป็นความรู้ทางด้านวิชาชีพนะครับ ซึ่งผมมองว่าความรู้ทางด้านวิชาชีพเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยเราสามารถที่จะศึกษาเพิ่มเติมได้ครับ แต่ว่าเขาได้ให้แก่นได้ให้โครงสร้างของวิชาชีพในสายวิทยาศาสตร์การกีฬามาแล้ว ให้ concept มาแล้วนะครับ กับความรู้ที่เติมเต็มในแต่ละโครงสร้าง แต่ปัจจุบันเนี่ยด้วยความที่มันเป็นวิทยาศาสตร์นะครับ มันก็มีอะไร สิบ กว่าปีที่เรียนจบมาเนี่ย มันก็มีอะไรที่พัฒนาไปอีกเยอะแยะมากมายนะครับ ที่เราต้องหาความรู้เพิ่มนะครับ ก็ได้ connection จากสมัยเรียนมหาวิทยาลัยเนี่ยมาเยอะพอสมควรนะครับ ข้อที่หกครับ คุณ Not Instagram ถามว่า ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันเกิดปีหน้า อะไรคือ hot item นะครับ แล้วก็อะไรที่เป็นเทรนด์ที่ควรจะจับตาอยู่ลุกยุคหลังเอ่อ new normal โอ้โห เป็นคำถามที่ challenge มากนะครับ อะไรที่เป็น hot item ผมว่าก็คงเป็นหน้ากากอนามัยนี้แหละครับ แล้วก็สเปรย์แอลกอฮอล์นี่นะครับ ก็น่าจะเป็น hot item อยู่จนถึงปีหน้านะครับ เจลล้างมือต่างๆนะครับ อะไรที่เป็นเทรนด์ที่ควรจะจับตาหลังยุค new normal ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของการฟื้นฟูเศรษฐกิจนะครับ อาจจะเป็นคำว่า green economy อาจจะเป็น อะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นแบบ รักโลกนะครับ plant based โปรตีนต่างๆเนี่ยผมว่าอันนี้น่าจะเป็นเทรนด์โลก คนก็จะกลับมารักโลกมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็คนน่าจะนะครับ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะ น่าจะใช้เงินเป็นกันมากขึ้นครับ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าถ้าไปเกี่ยวกับแฟชั่นนะ ผมคิดว่ากระเป๋าที่จะได้รับความนิยมในยุคหลัง New Normal เนี่ย จะเป็นกระเป๋าที่มีขนาดพอดี คือไม่ได้ใหญ่แบบ oversize แล้วก็ไม่ได้เล็กแบบ micro bag นะครับ คนจะเห็นคุณค่าของของมากยิ่งขึ้น ผู้คนจะฉลาดเลือกครับว่าอะไรคือของที่สมเหตุสมผล สมราคา สมประวัติศาสตร์ สมคุณภาพ ของเหล่านั้นแหละคือของที่จะได้ไปต่อ อะไรที่มันมีความกลวง อะไรที่มันไม่จริงไม่เรียว หรือว่าเป็นราคาที่สูงเกินจริง ผมว่าตรงนั้นแหละครับน่าจะมีปัญหานะครับ แล้วก็คิดว่ากระเป๋าในยุคหลัง New Normal เนี่ย ต้องเป็นกระเป๋าที่มีความ practical อะแล้วก็ทุกคนซื้อมาหนึ่งใบแล้วสามารถจะซื้อนู่นนี่นั่นมา mix and match เปลี่ยนสายกระเป๋าถอดนู่นปิดฝาแฟลปได้อะไรอย่างเงี้ยครับ คงไม่ใช่ยุคที่ <coughs> ซื้อกระเป๋ามาหนึ่งใบ แล้วก็ไปซื้อมาอีกสองใบสามใบ ผมว่าคนน่าจะเริ่มเรียนรู้แล้วแหละว่าชีวิตต้องการอะไรมากขึ้นหลังจากยุค New Normal ของโควิดนะครับ อันนี้เป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ จริงไม่จริงผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ อันนี้จากความรู้สึก ข้อที่เจ็ดนะครับ <coughs> จากคุณวัชรพลนะครับไม่แน่ใจว่าอ่านชื่อถูกไหมครับ เริ่มต้นชีวิตหลังเรียนจบยังไงนะครับ แล้วก็หาแนวทางในการเริ่มต้นของอาชีพในปัจจุบันยังไงครับ <coughs> โอเค เริ่มต้นชีวิตหลังจากเรียนจบ ผมเนี่ยทำงานในช่วงที่เรียนนะครับ แล้วก็สิ่งที่อยากจะฝากน้องๆมหาวิทยาลัยหรือน้องๆมัธยมที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับ อย่าไปรอให้เราเรียนจบก่อน แล้วค่อยค้นหาตัวเอง เราควรจะต้องรู้จักตัวเราเองก่อนว่า ชีวิตเราเนี่ยเราชอบอะไร ไม่ชอบอะไร เราถนัดอะไรไม่ถนัดอะไร เราเหมาะกับการอยู่กับคนกลุ่มไหน ไม่เหมาะกับคนกลุ่มไหน อะไรคือจุดแข็ง อะไรคือจุดอ่อนของเรา อะไรคือจุดที่เซนซิทีฟ ผมว่าเราควรที่จะเริ่มต้นหาตัวเองตั้งแต่สมัยมัธยมจนถึงมหาวิทยาลัยเลย มันจะทำให้เราสตาร์ทชีวิตในวัยทำงานของความเป็นผู้ใหญ่เนี่ยได้เร็วกว่านะครับ <coughs> เพราะฉะนั้นพอผมเนี่ยเริ่มทำงานตั้งแต่สมัยมหาวิทยาลัย ก็จะมี connection เนี่ยเยอะนะครับ พอมี connection ไปช่วยรุ่นพี่รุ่นน้องนะครับ ไปช่วยเพื่อนๆต่างมหาวิทยาลัย ไปรับงานต่างๆ เป็นฟรีแลนซ์เป็นพาร์ทไทม์เนี่ยเยอะมาก มันก็ทำให้เราได้เรียนรู้ว่าเราถนัดอะไร ไม่ถนัดอะไรใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างตอนมหาวิทยาลัยเนี่ยผมจำได้จุฬาวิชาการนะครับ ผมเป็นเด็กวิทย์กีฬาที่ไปเดินแบบให้คณะศิลปกรรมศาสตร์ ก็จะไปอยู่ในคณะศิลปกรรมศาสตร์เลย ก็จะไปเดินแบบ ก็ไปอยู่ที่คณะตรงนู้นเลยครับ เพราะฉะนั้นก็ได้ connection จากตรงนั้น พอเสร็จปุ๊บก็จะมีเดินแบบตามห้างสรรพสินค้าตาม เอ็ม บี เค อย่างเงี้ยครับ สมัยเรียนก็จะมีพี่อาร์ตนะครับ ก็ไปช่วยพี่อาร์ตเดินได้สตังค์ด้วยนะครับ แล้วมันก็เป็นความรู้ให้เราเนี่ยเอามาใช้ในการทำงานจนถึงทุกวันนี้นะครับ มันก็เป็นจุดเริ่มต้นของการเดินแบบสอนพัฒนาบุคลิกภาพนะครับ มาตั้งแต่สมัยยุคนั้นเลย แล้วก็ผมทำงานใน part ที่เป็นอีเวนต์เยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ครั้งหนึ่งนะครับตอนที่ผมทำงานกับ Fever Runway ของคุณโยยศวดีกับพี่บอยเนี่ยผมเคยบอกพี่บอยเลยว่าโอ้โหชีวิตเนี่ยคงไม่สามารถทำงานอีเวนต์ได้เพราะว่าคนที่จัดงานอีเวนต์ได้เนี่ยคือเหนื่อยมากนะครับเพื่อนๆคือ detail เนี่ยมันเยอะมากแล้วต้องเข้าใจในทุกจุด แต่พอถึงจุดหนึ่งที่เราทำอีเวนต์แบบได้ทุกจุดแล้วอ่ะจะเป็น stage จะเป็นพิธีกรจะเป็นคนสอนแบบจะเป็นทำฝั่ง พี อาร์ จะเป็นสื่อจะเป็น performance จะเป็นเอ่อ influencer ไปพอเราทำได้ครบทุกจุดเราเข้าใจทุกจุดเนี่ยวันหนึ่งที่เรากลับมาจัดอีเวนต์เองนะครับของที่บริษัทเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยอ่านเกมขาด แล้วก็ไม่ว่าใครจะขาดในตรงไหนเราสามารถที่จะวิ่งไปทดแทนได้เลย เพราะฉะนั้นถ้าพิธีกรในงานที่ผมจัดเนี่ยสมมติจ้างน้องพัดมาอย่างเงี้ยน้องพัดเกิดรถเสียมาไม่ได้นะครับผมบอกได้เลยว่าพิธีกรคนที่จะขึ้นไปแทนได้คือ MARTINPHU เพราะว่ารู้สคริปต์ซ้อม run through run คิวหมดเรียบร้อยเสื้อผ้าหน้าผมมาเต็มนะครับเพราะฉะนั้นลูกค้าก็จะรู้สึกสบายใจนะครับเพราะว่าเราทำได้ทุกตำแหน่งอันนี้มันก็เป็นสิ่งที่ทำมาตั้งแต่สมัยเรียนครับแล้วมันจะค่อยๆเติบโตจาก connection ที่เรามีนะครับหลายๆคนนะครับในยุคนี้มุ่งเน้นแต่การหาความรู้ เรียนตรีเรียนโทเรียนเอกเข้าคอร์สได้ใบประกาศเวิร์กช็อปสัมมนาความรู้เต็มไปหมดเลยครับแต่หลายคนลืมหาโอกาสให้กับชีวิตขีดเส้นใต้คำนี้นะครับคำว่าลืมหาโอกาสโอกาสเนี่ยมันจะมาจาก connection มันจะมาจากความมีน้ำจิตน้ำใจที่เรายื่นมือไปช่วยเหลือเป็น volunteer เป็นจิตอาสาอะไรก่อน หลายคนเนี่ยไม่มองหาโอกาสในตรงนี้เลยไม่มองหา connection เลยครับมีความรู้แล้วก็มานั่งโทษว่าทำไมไม่มีใครเรียกเราไปทำงานเลยทำไมเราไม่มี connection เลยทำไมไม่มีคนเข้ามาจีบเลยทำไมเราถึงไม่เจอคนที่เราชอบที่เราใช่เลย ก็เราไม่ได้ออกไปเดินหาโอกาสนะฮะเรารอแค่ให้โอกาสเข้ามาหาเราหาแค่ความรู้ใส่ตัวอย่างเดียวแต่การทำงานเนี่ยความรู้อย่างเดียวมันไม่พอมันต้องมีทักษะมันต้องมี skill ต้องมี soft skill ต้องทำงานและเข้าใจกับคนเนี่ยในจำนวนมากนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีความรู้แล้วลองวิ่งเข้าหาโอกาสนะครับก็คือหา connection เพิ่มเติมนะครับ ข้อที่แปดนะครับคุณธนทัศน์สี่สิบหกนะครับ พี่รู้สึกดีไหมครับเวลาที่ซื้อของมาด้วยเงินที่เราหามาเองโอ้โห ต้องบอกว่ารู้สึกดีมากๆเลยครับคือของทุกชิ้นเนี่ยมันมีเรื่องราวเราจำภาพณวันนั้นได้ว่าเออเริ่มต้นกว่าจะเก็บเงินกว่าจะหาของชิ้นนั้นเนี่ยมันเป็นยังไงโดยเฉพาะของที่เป็นของฟุ่มเฟือยนะครับให้หยิบมาเล่ากี่ครั้งก็จำทุกทุกของทุกชิ้นได้หมดเลยว่าเออของตรงนี้ได้มาช่วงเวลาไหนกำลังทำโปรเจกต์อะไรอยู่ไปซื้อที่ไหนอะไรยังไงราคาประมาณเท่าไหร่นะครับมีความภาคภูมิใจมากกับ ของที่ได้มานะครับเพราะว่าไม่ได้ได้มาง่ายเลยนะครับในแต่ละชิ้นนะครับแล้วได้เห็นความเพียรของตัวเองนะครับ จนโควิดเนี่ยในรอบที่สามเนี่ยนะครับที่เขากึ่งกึ่งล็อกดาวน์แบบนี้นะครับผมเองเนี่ยไม่ได้ซื้ออะไรเพิ่มเลยครับที่เป็นชิ้นใหญ่ๆในห้องนะครับอุปกรณ์ทำครัวซื้อหมดแล้วอุปกรณ์ออกกำลังกายซื้อหมดแล้วเสื้อผ้าอะไรมีครบมีเต็มมีแน่นครับที่เสียสตังค์อย่างเดียวก็คือซื้ออาหารซื้อน้ำซื้อเครื่องดื่มนะครับแล้วก็จ่าย fixed cost ค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ค่าอินเทอร์เน็ตก็คือแค่นั้นเองเราได้เห็นว่าสิ่งที่เราเก็บสตางค์แล้วก็ลงทุนในการซื้ออุปกรณ์ในการทำงานมาจนครบแล้วเนี่ยวันหนึ่งที่เราได้ใช้ของเหล่านั้นอย่างเต็มที่เนี่ยมันมีคุณค่ามากในวันที่เราต้องเหมือนกักตัวอยู่ในห้องนะครับแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรนอกจาก เล่น Clubhouse นะครับนั่งทำงาน work from home นิดหน่อยนะครับเตรียมการสอนออนไลน์บ้างแล้วก็มาทำคลิปในช่อง YouTube นะครับก็บอกได้เลยว่ารู้สึกดีมากนะครับ step ต่อไปก็คงหลังจากที่เราฟื้นโควิดเนี่ยผมว่าผมก็ต้องมาเก็บสตางค์เพิ่มนะครับเพราะว่าโควิดมาเนี่ยเงินก็หายไปเยอะนะครับโอกาสการงานแล้วก็ต้องใช้เงินที่มีอยู่นะครับในการดำรงชีวิตนะครับ ข้อเก้าครับ คุณเจมส์สิทธิ์เซอร์ไพรส์มากนะครับคุณเจมส์สิทธิ์เข้ามาถามผมเนี่ยติดตามดูช่อง YouTube ของคุณเจมส์สิทธิ์นะครับเป็นช่อง YouTube ที่รีวิวน้ำหอมได้สนุกมากแล้วก็มีน้ำหอมแปลกๆนะครับแล้วคุณเจมส์สิทธิ์เนี่ยบังเอิญเป็นรุ่นน้องของลูกศิษย์ผมนะครับของเซเว่นที่มบูรพาด้วยนะครับถามว่าน้ำหอมตัวโปรดในตอนนี้นะครับถ้าจะตอบแบบเท่ๆเนาะผมก็ต้องเลือกน้ำหอมที่แบบเป็น niche perfume อะแต่ผมอยากจะให้ เรียกว่าอยากจะให้น้ำหอมที่ที่เพื่อนๆสามารถไปหาซื้อกันได้นะครับตัวแรกนะครับผมจะเลือกเป็น Bulgari Man เอ่อ Glacial Essence นะครับเป็นกลิ่นหอมแบบธารน้ำแข็ง อี ดี พี นะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวหนึ่งที่มีความหอมมีความสดชื่นมีความละมุนมีความเซ็กซี่แต่ว่าไม่ได้ show off จนเกินไปยังมีความสุขุมมีความเป็นผู้ใหญ่แล้วก็มีความ fresh นะครับแต่ว่าไม่ได้หอม fresh แบบโอ้โหเย็นขนาดนั้นนะครับลองไปฉีดกันดูนะครับเป็น Bulgari นะครับ ตัวที่สองครับก็จะเป็น วาย เอส แอล นะครับเป็น Y นะครับ Y เป็น Edition ที่เป็นแบบ อี ดี พี นะครับ Yves Saint Laurent ของ Y ตัวนี้ผมคิดว่าจะเป็นตัวที่มาแรงแล้วก็แซงเอ่อ Chanel Bleu แล้วก็ Dior Sauvage มันเป็นตัวหนึ่งที่อยู่กึ่งกลางนะครับแล้วก็มีความหอมแบบเซ็กซี่มี performance ที่ดีมากนะครับแล้วก็เป็นตัวหนึ่งที่ผมว่าคุ้มค่าสมราคา ผมเคยฟังช่องคุณต้อมร้านรีวิวนะคุณต้อมก็พูดเอาไว้ดีมากสำหรับน้ำหอมตัวนี้ว่าเป็นตัวหนึ่งที่แบบมีคุณภาพดีมากแล้วก็ไม่แพ้น้ำหอมที่เป็น niche perfume เลยซึ่งผมก็ค่อนข้างที่จะเห็นด้วยนะครับตัวสุดท้ายที่ตัวเองชอบนะครับก็เป็น Star Walker นะครับของ Montblanc นะครับตัวนี้เนี่ยเป็นกลิ่นที่สะอาดละมุนหอมนะครับแล้วก็ เป็นผู้ชายที่ผมว่าฉีดไปแล้วเนี่ยผู้หญิงอยากจะอยู่ใกล้ๆอยากจะกอดเพียงแต่ว่าน้ำหอมเขาไม่ได้ติดทนนานนะครับแต่ว่าเป็นน้ำหอมกลิ่นหนึ่งที่มีความรู้สึกว่าชอบนะครับก็จะเลือกมาเพียงแค่สามตัวนะครับที่ชอบในตอนนี้ ถ้าถามว่าน้ำหอมแบรนด์ไหนที่รู้สึกชอบที่สุดนะครับจริงๆผมชอบ Clive Christian นะครับแล้วก็ชอบเอ่อ เอ็ม เอฟ เค Maison Francis Kurkdjian นะครับแล้วก็ชอบ Frederic Malle นะครับอันนี้ก็เป็นสามแบรนด์ที่เป็น niche ที่ผมชื่นชอบนะครับเพราะว่าพวกนี้เขาเป็นเหมือนเป็นเหมือน master ในวงการน้ำหอมนะครับ ก็เท่าที่นึกได้ตอนนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ข้อสิบนะครับจากคุณ หมูเฉินเก้าเก้านะครับ ถ้ามีกระเป๋าโดเรมอนนะครับแต่ว่าหยิบของได้หนึ่งชิ้นจะหยิบอะไรขึ้นมาเพราะอะไรนะครับโอ้โหเหมือนคำถามนางงามเลย <coughs> ถ้าหยิบได้ตอนนี้ผมจะหยิบเงินครับคือตอบแบบตรงๆเลยครับเพราะว่า คือถ้ามีเงินเนี่ยเราสามารถที่จะทำอะไรกับชีวิตเราได้เยอะแยะมากมายเลยและถ้าเรามีเงินที่มากพอเนี่ยผมว่าเราสามารถที่จะช่วยคนอื่นได้นะครับในช่วงสถานการณ์โควิดอ่ะที่ผมว่าทุกคนได้รับความเดือดร้อนเนี่ยนอกจากโรคภัยไข้เจ็บแล้วเนี่ยมันคือระบบเศรษฐกิจนะผมได้มานั่งทบทวนว่ามนุษย์สร้างระบบเศรษฐกิจขึ้นมานะครับเพื่อให้ชีวิตเรามีความสุขแต่ตอนนี้ผมว่ามนุษย์ส่วนใหญ่เนี่ยกำลังทุกข์อยู่กับระบบเศรษฐกิจที่เราสร้างขึ้นมานะครับมันอาจจะเป็นช่วงหนึ่งที่ผมว่าคนต้องตกผลึกแล้วแหละว่าความสุขของชีวิตคืออะไร จะทำยังไงให้เรามีความสุขทำยังไงให้ชีวิตเราไม่เป็นหนี้มีเงินเก็บมีเงินพอกินพอใช้แล้วก็ไม่ใช้เงินเกินตัวแล้วก็ไม่หลงไปตามกระแสของโลกนะครับหลายคนโพสต์ Instagram เนี่ยมีชีวิตที่ดีมากนะครับแต่ว่าเบื้องหลังเนี่ยอาจจะเป็นหนี้บัตรเครดิตแบบจ่ายขั้นต่ำมาตลอดชีวิตก็ได้ผมไม่อยากให้คนดูในช่อง MARTINPHU เป็นแบบนั้นนะครับอยากให้ทุกคนมีความมั่งคั่งนะครับมีความสุขจากภายในอย่างแท้จริงนะครับก็ประมาณนี้ครับคงเลือกหยิบเงินนะครับ ข้อสิบเอ็ดครับถ้าขอพรวันเกิดได้สองข้ออยากขออะไรเอ่ยนะครับ หนึ่งเลยผมจะขอให้โควิดหายไปจากโลกนี้นะครับโลกนี้แล้วก็ขอให้โลกเนี่ยกลับมาเป็นปกติ ข้อที่สองนะครับผมจะขอให้ถ้าวันหนึ่งที่ตัวเองต้องจากโลกนี้ไปแล้วเนี่ยขอให้ไปอย่างสงบแล้วก็สบายไม่เจ็บปวดทรมานนะครับอันนี้เป็นคำถามจากคุณดวงมิลเลียนนะครับ ข้อสิบสองครับจากเซเว่นนะครับอ่าเป็นรุ่นพี่ของคุณเจมส์สิทธิ์นะครับเซเว่นบอกว่าอะไรที่ยังทำให้มี passion ในการออกกำลังกายอยู่คะโอเค สิ่งที่มี passion ในการออกกำลังกายเนี่ยคือ อยากมีหุ่นที่ดีครับ ถ้าให้เลือกระหว่างกระเป๋าแบรนด์เนมกับหุ่นที่ดีผมเนี่ยตอบได้เลยผมเลือกหุ่นที่ดีก่อนผมเคยทำ คลิปเกี่ยวกับการออกกำลังกายไปคลิปหนึ่งนะครับเป็นพอดแคสต์บอกว่าถ้าให้กลับไปบอกตัวเองตอนอายุสิบห้าได้จะบอกอะไรกับตัวเองก็จะบอกว่าให้กลับไปเข้าฟิตเนสออกกำลังกายซะนะครับเพราะว่าผมมีความรู้สึกว่าหุ่นของผู้ชายเนี่ยมันสร้าง sex appeal ได้เป็นอย่างดีทำให้เราดู smart ทำให้เราดูเท่นะครับแล้วก็ผมคิดว่าถ้าเรามีหุ่นที่ดีแล้วเนี่ยใส่เสื้อผ้าอะไรก็ดูดีนะครับดูสมส่วน ดูสบายตานะครับแล้วก็เสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าเนี่ยมันเป็น outer ที่มาประกอบอยู่บนร่างเราให้มันให้ลุคของเราหรือบุคลิกภาพของเรามันดูคมชัดมากยิ่งขึ้นตามสิ่งที่เราคิดว่าอยู่ทางด้านไหนนะครับแต่คนที่จะอยู่กับเราไปทั้งชีวิตหรือว่าอยู่กับเราแบบอย่างมีความสุขอย่างเงี้ยจริงๆผมว่า คนเนี่ยต้องการ inner ของเรามากกว่านะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่ทำช่อง MARTINPHU นะครับจริงๆก็เป็นช่องที่เน้นคอนเทนต์มากๆนะครับก็ไม่คิดเลยครับว่าตั้งกล้องถ่ายแล้วก็อัดเสียงพูดไปแบบนี้จะมีเพื่อนๆมาติดตามแบบ สามหมื่น กว่าคนนะครับอันนี้ก็เป็นเกียรติกับช่องเล็กๆของผมมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะมีหุ่นที่ยั่วเยครับเซเว่นก็เลยยังมี passion ในการออกกำลังกายอยู่แล้วก็ทำให้เราเนี่ยดูอ่อนเยาว์กว่าวัยนะครับ ข้อ สิบสาม กับ สิบสี่ นะครับเป็นของคุณแพทนะครับคุณแพทเนี่ยส่งข้อความมา สอง จริงๆส่งมาสามนะครับผมเลือกมาสองแล้วกันนะครับเขาถามว่าสิ่งที่เสียใจที่สุดในปีนี้นะครับจริงๆถ้าถามว่าอะไรที่คือเป็นโมเมนต์ที่เสียใจที่สุดนะครับในช่วงที่ผ่านมาก็คือการสูญเสียคุณพ่อนะครับ ชีวิตผมเนี่ยเป็นลูกคนเดียวเป็นครอบครัวเล็กมีสามคนพ่อแม่ลูกนะครับวันหนึ่งที่คุณพ่อจากไปปุ๊บก็จะเหลือแค่ผมกับคุณแม่เท่านั้นเอง เราจะได้เรียนรู้เลยว่าไม่ว่าเราจะอกหัก หรือเราจะมีปัญหาทางด้านการทำงานเราจะถูกเพื่อนทรยศเราจะถูกโกงเราจะถูกอะไรก็แล้วแต่จะถูกคนด่าคนว่านะครับ มันเทียบไม่ได้เลยกับการสูญเสีย พ่อหรือสูญเสียบุพการีหรือคนที่เรารักแล้วก็ไม่สามารถที่จะเอากลับคืนมาได้มันเป็นความเสียใจที่ เขาเรียกอะไรอ่ะมันอะไรในโลกนี้มันก็แทนกันไม่ได้อะครับอืมเราจะรู้เลยว่าโอ้โหอุปสรรคที่ผ่านมาในชีวิตของเราเนี่ยมันดูเด็กๆไปเลยถ้าเพื่อนๆได้ผ่านประสบการณ์ตรงนี้ผมว่าน่าจะเข้าใจนะครับเพราะว่าชีวิตของผมเป็นครอบครัวเล็กอะครับมีแค่พ่อแม่ลูกมันเสียคุณพ่อไปหนึ่งคนตอนนี้ก็คือเหลือแค่คุณแม่กับตัวผมนะครับเพราะฉะนั้นมันทำให้เราเติบโตขึ้นอีก step นะครับก็คิดว่าเป็นสิ่งที่เสียใจที่สุดนะครับในช่วงนี้แต่ว่าคุณพ่อไม่ได้เสียปีนี้คุณพ่อเสียปีที่แล้วนะครับ ข้อสิบสี่นะครับก็คุณแพทก็ถามต่อว่าจุดเริ่มต้นของ MARTINPHU คืออะไรนะครับจุดเริ่มต้นของ MARTINPHU เนี่ยมันคือเกิดจากการที่ตัวเองเนี่ยทำงาน build brand build ทุกอย่างให้องค์กรต่างๆเนี่ยเต็มไปหมดเลยครับเมื่อสิบสองปีที่แล้ว คือเราทุ่มเทกับทุกคนเลยจนเราเนี่ยไม่ได้ทุ่มเทกับตัวเองการที่มาสร้าง MARTINPHU เนี่ยเพราะว่า ผมอยากจะให้เป็น personal branding นะครับ MARTINPHU จะทำ service จะทำคลาสพัฒนาบุคลิกภาพ by MARTINPHU หรือจะทำผ้าพันคอจะทำ product อะไรขายผมอยากจะเอาสรรพกำลังและความรู้ของตัวเองเนี่ยมา build branding ของตัวเองนะครับแล้วเชื่อว่าถ้าวันหนึ่ง branding เนี่ยมันแข็งแรงพอนะครับเราสามารถที่จะต่อยอดธุรกิจต่างๆเนี่ยได้ค่อนข้างง่ายก็เลยทำ MARTINPHU มาเมื่อสิบสองปีที่แล้วแล้วก็มีมีเขาเรียกว่ามีเว็บบล็อกของตัวเองก็เป็น martinphu dot com นะครับมัน MARTINPHU จะเป็นอะไรก็ได้แต่มันคือ branding ของตัวเองนะครับก็คือใช้ personal branding ของตัวเองในการสร้างแบรนด์อื่นๆให้คนจดจำนะครับเพราะว่าถ้าเรียกว่า job เนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะเป็น job ไหนแต่พอเป็น job MARTINPHU เนี่ยทุกคนก็จะ get ว่าอ๋อคือคนนี้นะครับ ข้อสุดท้ายครับมาจากคุณเจทัชเศรษฐ์นะครับ คุณเจเนี่ยเป็น ซี อี โอ ของที่บริษัทก็ถามมาว่า เขาเรียกผมว่าพ่อนะครับ ถ้าพ่อรวยล้นฟ้าจะใส่สินค้าแบรนด์เนมทั้งตัวแบบหัวจรดเท้าหรือเปล่านะครับ พออ่านปุ๊บก็นั่งขำเลยนะครับ คือจริงๆแล้วขนาดไม่ได้รวยล้นฟ้านะครับ เราก็จัดแบรนด์เนมเต็มเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นถามว่าถ้ารวยล้นฟ้าเนี่ยจะซื้อแบรนด์เนมใส่ไหม ก็คงซื้อใส่ แต่คงไม่ได้เป็นการใส่แบรนด์เนมแบบประโคมทั้งตัว หรือว่าต้องการป่าวประกาศว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันแบรนด์นะหัวจรดเท้าก็คงไม่ใช่เป็นลักษณะแบบนั้นนะครับ แต่เราคงมีโอกาสที่จะเลือกของได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถซื้อของที่เราชอบจริงๆได้ง่ายขึ้นนะครับ ผมก็คงใส่เสื้อสีเรียบๆกางเกงเรียบๆรองเท้าเรียบๆทุกอย่างก็คงเรียบๆอะครับแล้วอาจจะมีจุดโฟกัสในร่างกายคือแค่สักจุดหนึ่งที่บ่งบอกความเป็นตัวเรา ผมชอบสไตล์ที่มีความเป็น quiet luxury นะครับ สไตล์ที่มีความถ่อมตัว คือไม่ต้องเอาแบรนด์เนี่ยมานำเรา แต่ให้ตัวเราเนี่ยเป็นคนที่นำแบรนด์เหล่านั้นเนี่ยให้ให้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ก็คงจะใส่แบรนด์นะครับ หัวจดเท้าไหม ถ้ามีตังก็คงอยากจะใส่หัวจดเท้าแบบโดยละเอียดนะครับ แต่ก็คงไม่ได้เป็นแบบ โอ้โห ประโคมโลโก้ หรือว่าเป็น hot item ตลอดเวลา แต่คงเลือกที่จะ mix and match ให้มันดู ดูสบายตานะครับ แล้วก็ อยากให้ตัวเองเนี่ยมีลุคที่ดูมีชั้นเชิงนะครับ แล้วก็ไม่ได้เป็นจุดที่ ดึงดูดความสนใจมากจนเกินไป แต่ว่า อยากให้คนที่มองมามีมีความรู้สึกว่าน่าค้นหานะครับ แล้วก็อยากจะรู้จักเรามากขึ้นมากกว่านะครับ อันนี้ก็เป็นทั้งหมด สิบห้า คำถามนะครับ ที่ผมเนี่ยนำมาตอบกันในช่อง MARTINPHU นะครับ จาก Instagram นะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ส่งคำถามกันเข้ามานะครับ แล้วก็คำถามอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวไว้ผมจะทำคอนเทนต์เนี่ยไว้ตอบในภายหลังนะครับ ก็ไม่ค่อยได้ทำคำถามที่เป็น คิว แอนด์ เอ สักเท่าไหร่ในช่องนะครับ ก็หวังว่าทั้ง สิบห้า คำถามเนี่ยจะทำให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยได้รู้จักกับเจ้าของช่องมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็หวังว่าวันหนึ่งนะครับที่ช่องเนี่ยเติบโตไปเรื่อยๆเนี่ยผมก็อยากจะทำคอนเทนต์อื่นๆบ้าง คือวันนี้เราอาจจะเริ่มต้นช่องด้วยการรีวิวข้าวของรีวิวกระเป๋านะครับ แต่พอถึงจุดหนึ่งที่มันอิ่มตัวครับ เราอาจจะต้องเพิ่มคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องของไลฟ์สไตล์เข้ามาเกี่ยวข้อง ผมอาจจะถือโทรศัพท์แล้วก็เดินไปแล้วก็พูดไปนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ก็คืออาจจะทำคอนเทนต์อย่างอื่นบ้างนะครับ แต่วันนี้เนี่ยก็ทำอะไรได้ก็ทำครับ ก็หยิบกล้องมานั่งอัดแล้วก็มาเล่าเรื่องในสไตล์ที่ที่ผมถนัดนะครับ แล้วก็แฮปปี้มาก ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่ติดตามกันมาอย่างยาวนาน แล้วก็ เรียกว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้มากๆนะครับ ผมไปเจอเพื่อนๆใน Clubhouse เนี่ยผมรู้เลยว่าคนดูช่อง MARTINPHU เนี่ยทุกคนรักกันนะ ทุกคนอินเหมือนกัน ทุกคนมีความเชื่ออะไรคล้ายๆกัน แล้วทุกคนที่มีนาฬิกาคาซิโอเป็นนาฬิกาประจำทีมเขาจะบอกทันทีเลยว่าพี่ครับผมมีนาฬิกาคาซิโอที่เป็นเครื่องคิดเลขครับ ทุกคนบอกแบบนี้เหมือนกันหมดนะครับ ใครที่มีกำลังซื้อมองบลองที่เออไม่มองบลองฮะทูมี่ใบที่เป็นกระเป๋าทีม ทุกคนก็จะบอกอ๋อเนี่ยผมจัดใบนี้มาตามคุณจ๊อบ หรือใครที่แบบได้ซื้อของต่างๆที่ผมเคยรีวิวไปในช่องอ่ะทุกคนก็จะรีบบอกเลยว่าเนี่ยผมซื้อใบนี้เพราะว่าดูรีวิวช่องคุณจ๊อบนะอะไรเงี้ยผมฟังทุกครั้งแล้วผมก็รู้สึกชื่นใจนะครับ หรือแม้แต่ในซีรีส์ที่ชื่อว่า Money Amulet นะครับ หลังไมค์เนี่ยแต่ละท่านเขียนมาหาผมเนี่ยเป็น paragraph นะครับเพื่อนๆ ไม่ได้เป็นข้อความสองบรรทัด เป็นเหมือน หนึ่ง เอ สี่ อ่ะมันก็เลยทำให้เรามีความรู้สึกว่าเออไม่น่าเชื่อเลย สิ่งที่เราทำเล็กๆเนี่ยจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยเห็นคุณค่าหรือว่าได้ประโยชน์จากคอนเทนต์เหล่านั้นนะครับ มันก็มีกำลังใจครับที่อยากจะทำช่องต่อนะครับ ก็ทำในสไตล์ที่ผมเนี่ยพอที่จะทำได้นะครับ แล้วก็ขอให้เพื่อนๆนะครับมีความสุขมากๆนะครับ เช่นเดียวกันแล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ยรักษาสุขภาพนะครับ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะครับ ให้ผ่านในช่วงโควิดไปได้ด้วยดีนะครับ เบื่อเบื่อเหงาเหงาๆก็แวะมาเจอกันในช่อง MARTINPHU นะครับ วันนี้ผมจ๊อบ MARTINPHU ลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ